โอ้โหเยอะแบบไหนล่ะพี่น้องเอ้ย อุ้ยตัวใหญ่มาก ป๊อด <laughs> ตัวใหญ่มากเลย คิมยก สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับตอนนี้พาพี่น้องมาอยู่ในป่า ป่าล้วนๆเลยพี่น้อง มันเป็นบ่อน้ำครับแต่ว่ามันหกจังหน่อย สิ่งสำคัญงูเห่าหลายครับพี่น้องงูเห่าหลายมากเลยแต่ว่าเราต้องระวังเอาครับ ก็แก๊กก็แก๊กก็ต้องเบิ่ง มื้อนี้ว่าจะพาพี่น้องมาเฝ้าเอ็นปลาชะโดครับพี่น้อง มันมีปลาชะโด เอ็นเจ้าของบ่อบอกมีตัวละบักใหญ่ๆเลยล่ะสี่โลห้าโลก็มีครับ อันนี้คือปอลุงเสกเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งปลาชะโดครับ จะตีอันเนี้ยถิ่มไว้มื้อนี้ก็ได้ปลาไหลมาตัวนึงครับปลาไหลน้อยๆตัวเท่านี้ก้อยละตัวนึง แล้วก็ได้ตับหมูมาครับมาจะลองเบิ่ง ว่ามันจะกินอีหยังหรือว่ามันจะกินบ่ ไปครับเดี๋ยวหาที่ลงกันครับ ผมตกปลาเอาแบบคุ้มบ่คุ้มเด้บ่แม่นว่าสิไปแล้วบ่ได้ปลาเด้เขาบ่อยากไปเด้
แม่น
เขาบ่แม่นว่า คนมีเงินสวดมีหยังปานนั้นเขาต้องมีครอบครัวรับผิดชอบ
แม่น
มันก็ต้องได้ปลาใหม่ครอบครัวล่ะ
ลงทุนไปก็ต้องได้แล้วเนาะนี่จังออกมานี่ก็ร้อยสองร้อยเด้อนี่เนาะแหละ เงียปลอมอีก นายจะค่าเงียนายจะ ตอนนั้นมันเขามาบ่ได้หมองเนี่ยมันหกผมก็นั่งตีอยู่นี่ ดึกลงนี่แหละ พอตีลงไปปุ๊บ ก็ว่าสิย่างไปตกคอนะมัดเบ็ดไว้นะ มัดเบ็ดไว้ปุ๊บจังใด ดึงข้ามือไว้อย่างเดียว
เออ
กินสี่หาเทียบ่ติดจักเทียขั้นมันอ่อนไงเนี่ยขั้นนี้เถียมันอ่อนวัดบ่ติด
อืม โอ้ยนี่เขาตีจะดูบ่ได้ดอกต้องคันคิดก่อน
ตีชะโดบ่ได้ บัดนี้ไปลงลงไปตรงกลางกันเรา เอาแพลงไปไปนั่งปุ๊บ
ปลาไหลนี่ก็คำเดียวเลยเด้นี่มันตัวน้อย
คำเดียวเลยเหรอ ปาดนะปาดให้เลือดมันออกนะ เออเจาะเอากับนั่นก็ออกดอก
โอ้ นี่เนาะ
นะ เอาขึ้นไปเบิ่งนะ <laughs> นี่แต่บักง่ายๆเว้ย
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว
เป็นเสียบคุณอะ
ได้ปลาไหลหน่อยมาตัวหนึ่งพี่น้องเนี่ย ผมผูกเบ็ดสลิงมาเลยเด้อ ผูกสลิงมาเลย นี่ครับลักษณะผมผูกมา เป็นสลิงครับสี่สิบปอนด์ผูกมาแบบนี้เลย กับตะกัว แล้วผมที่เกี่ยวแบบไรว่าท่านยังห่วงอยู่นี่บ่เคยตก เครือแรกแค่พี่น้อง ครั้งแรก เกี่ยวแบบใดดีเนาะ เกี่ยวแบบใดดีแบบใดดี เกี่ยวยาวตามมันตัวปลาไหลบ่ โอ้โหเหนียว โอ้เหนียวพี่น้อง เหนียวมากเลย ปลาไหลเหนียว <laughs> แต่เบ็ดยังไม่อยากจะเข้า เอาลักษณะนี้กันแล้วกัน นี่ โอ้โหเกี่ยวแบบใดล่ะพี่น้องเลย ไป ลองตีเบิ้ง ถ้าอยู่ปลาไหลสดๆอยู่มันมีเลือดพร้อม เดี๋ยวเขาจะตีเขาปลาพูนข้างใน เดี๋ยวอันที่สองเขาไปใส่ตับครับ เป็นตับหมู ผมก็จะเปิดหน้าลอกไว้แล้วครับพี่น้องสองตัวเลยเปิดหน้าลอกไว้ก่อน เปิดนี่เปิดบามันออก อ่าลองเบิ่งพี่น้องสองคัน นะครับพี่น้องในระหว่างที่เรานั่งรอไอ้ชะโดมากินเหยื่อเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตกชิงเดียวกันครับ ตกชิงเดียวเพื่อเอาปลานิลหรือว่าปลาหมอคางดำนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อไปรอบนึงนะครับตับหมู บ่ฮู้ว่าหยังกินครับเมิดเกลี้ยงเลย ตอนบักไงนะกินเมิดเกลี้ยงเลยแต่ว่าสายเบ็ดบ่บ่กระดิกเลย ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปลาหมอคางดำครับ ไป ตกปลาหน่อยเล่นกันครับ บ่เล่นเอาอีหลีเถอะ <laughs> ตอนนี้ก็มีนานาอยู่กลางบ่อสองคนครับ เมื่อตีขึ้นเรือตีเหยื่อปลอม มีโฟม โอ้ยหลุด หลุดหลุดหลุดตัวใหญ่อยู่ดอกมันวิ่งแบบวิ่งวืดเลย อยู่นี่ตกง่ายครับป่าตกง่ายเพราะว่ามันหลาย มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เลือกเอาครับพี่น้อง ชิงอยู่คันอ่อนๆนี่พี่น้อง หมอข้างดำใส่ก็ถือว่าโอเคได้พี่น้องเนี่ย โอ้ผ่าอยู่รถบ่ได้มาซ้ำบัดนี้ ถุงกล้องนี่แหละจับ ลงไปก็กินเลยครับ ชุบ ตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็เลือกเอาครับพี่น้อง แต่ว่าผมไม่ปล่อยครับผมไปกินครับ ผ่าหลังตากแดด คือว่าปลาเข้าเหยื่อเร็วมากเด้อพี่น้อง ท่านสนใจก็มาเด้อแนะนำหมายครับปลาเยอะจริงๆถ้าไม่เลือกนะ ถ้าเลือกอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่มากเลย ชิ้นเดียวอ่อนมาก อืม โอ้พี่น้อง นี่ ตัวสวยมากเลยครับ โอ้ย ขันหักแล้วพี่น้องเอ้ย ขันหักหน่อยนึง เดี๋ยวต้องหาอะไรพันก่อน หมอคางดำ คันถูกๆครับร้อยกว่าบาท มันเริ่ม เริ่มเลย โตะใจหมด เอ้ย <laughs> นึกว่าอะไรพี่น้องแม่มันยิ่งโลกอยู่ผมก็ยิ่งระแวงโอ้โหตัวใหญ่มาก ป๊อด <laughs> จระเข้โอ้ยหางด้วนด้วย ไม่มีหาง ไอ้จวดหางด้วน ว่า อะไรกัดมันเนาะเนี่ย ตับหมู นานาก็ลงเรือตีปลาช่อนกัน ตีช่อนตีชะโดแล้วครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมเก็บเบ็ดแล้วครับ มันบ่เอาเลย ขนาดขนาดตับหมูเกี่ยวลงไปมันยังเหมือดนะบ่หัวปลายังกิน ตับหมูก็เหลือแต่ว่าปลาไหลเหลือครับปลาไหลนี่ว่าสุดยอดแล้ว บ่เอาเลยครับ ดีผมยังมีได้ปลาหน่อยอยู่หน่อยนึงพอได้ทอดได้ต้มนี่ละ น่าน่าได้สนใจก็ทักผมมานะครับโดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสถานที่มาครับ ส่วนเบอร์โทรบ่มีนะครับเพราะว่าเฒ่า ผู้เฒ่ามันบ่ค่อยอยากรับสายโทรศัพท์เพราะว่าคอลเซ็นเตอร์โทรมาดูหลายแล้วเลยเข็ด <laughs> ติดต่อผมนะครับ มอสันกับมาปักหมุดมาที่วัดแทนวันดี ฝั่งซ้ายมือตรงขามวัดวัดอยู่ฝั่งขวา เอ่อบออยู่ฝั่งซ้ายแม่นทั้งหมดเลยครับบอแล้ว มันจะมีทางเขามากระท่อมครับมีกระท่อมหลังหนึ่งอยู่นี่แหละไกลๆเนี่ย มาเบิ่งปลาหน่อยผมครับ ก็ได้พอได้ทอดอยู่พี่น้อง มันเป็นปลาหมอปลาหมอข้างดำนะเนี่ยก็ได้หลายเติบอยู่ตัวใหญ่เลยเด้เนี่ย โอ้ยได้ กินสองคาบสามคาบนั่นแหละ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละตัวมันก็มีหน่อยมีใหญ่เขาก็เลือกเอาเด้อ นี่มีตัวสิเลยครับมือนี่ได้ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ครับ ก็ถือว่า ได้อยู่สองโลเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากมาลองตกปลาชะโดเบิ่งแต่ว่าบ่สำเร็จครับ ผมก็ว่าใส่ปลาไหลก็ว่าคักแล้วก็ยังบ่กินอยู่ อาจจะเป็นปลาเขี้ยวครับแต่ว่ามีชัวร์ครับจังไรก็มีครับ การันตีเลยว่ามี ที่ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เอาละปลายทางผม โรงงานผมสีแดงหมดแล้วครับมียางรัดปลาไปพี่ โอเคครับ